สุข เราท่านทั้งหลายมากินมาตานมาวัดมาวาก็มาเพื่อสร้างความสามัคคี มาคนเดียวมันก็ว่าได้หรอก เราว่าด้วยกันเนี่ย ก็นางนำมายังพันเตวิสุงวิสุงลำพังคนสองคนว่าแต่เดี๋ยวมันพุทธละ ต้องว่าด้วยกัน ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันเวลาเปิ่นไปสวดเจริญพุทธมนต์ บอกว่าสวดมนต์งานศพเจริญพุทธมนต์งานบ้านใหม่แต่งงานอะไรอย่างก็ตาม ถ้าช่วยกันสวดช่วยกันว่านี่มันกรรม สตาว่าอีตังหยาดน้ำวันตาหลง มันต่อกันแนวสามัคคีมันเกิด แต่ทำว่าคนเดียวนี่มันอิด ว่าไปจบไปใครจะมาต่อเดี๋ยววกเดี๋ยวพัก มันมาต่อเนื่องกัน อย่างเรามาวัดนี่สามัคคีมันเกิด มันกำกันศรัทธา วันนี้วันพระวันศีลเอาไปวัดตั้งแต่เมื่อเช้าละมันกำกัน ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหายังก็จ้างน้ำท่วมก็ดี ท่านนายกรีบไปในคงจะไปดูแล ราษฎร น้ำท่วม บ้านเฮานี่ยังแควนนะ ยังแควนกว่าที่อื่นนัก เพียงกว่าเป้าบ้านตมาเนี่ย รถลอยอย่างเพิ่นลอยกระทงนะก็แบบนั้น รถผ่อนแบบเสี่ยงเลยครับ ก็หาจ่ายได้2 เดือน ผ่อนรถเดือนไหนหมื่นไป ผ่อนได้2 เดือน น้ำเอาไปเหรอ นั่งพอไปได้ ให้อยู่บนดอยหุ่นบ้านแม่ปูนล่าง แล้วก็บ้านห้วยเห็นหลากใน โอ้เสียหายหนัก วันก่อนไปเมืองน่านไป ลำปาง อันนั้น น้ำมาเหี่ยกำหนึ่ง แล้วก็บอก โยมคนนี้อายุ40 ปลายเอิญบอกคนตั้งหลายว่าน้ำจะมานักเด้อไล่ไปเอิญบอกเปิดเป็นจิตอาสา น้ำมา4 ทุ่ม ไปไล่ต่อยบ้านคนนั้นคนนี้เอารถเครื่องไปเถียงกันหนึ่ง บอกปี่บอกน้องบอกคนเฒ่าลุกลุก คนตั้งหลายตื่นหมดแล้วปากันย้ายครัวขึ้นสูงปากันหนีไปที่อยู่สูงป้องก็ไปอยู่วัดป้องก็ไปอยู่เทศบาล แต่ตัวแก เป็นคน สุดท้าย ที่ออกจากหมู่บ้านนั้น สองพี่น้อง อาตมาไปงูกับปี่เปิ้น ว่าหันน้องเนี่ยโดนน้ำปัดส่องหน้าท่านอาจารย์ แกบอกว่าไอ้ปี้คือไปก่อนเด้อเดี๋ยวน้องจะตัวไป ปี้ก็ไปก่อนน้องก็ตัวหลังไปกับ แกก็ฮักปี้เนาะปี้ก็บ่ค่อยสบาย พอกองเหลียวหลังอ่ะ น้ำมันเป็นน้ำป่าบอกกันนั่นเนาะมันมากำเดียวปัดส่องหน้า ตกใจจะปีกไปช่วยก็น้ำมานักติกๆเอาไหนตั้งไหนเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อนล่นขึ้นไปวัดเป็นให้หุยหุย แจ้งเทศบาลแจ้งกำนันแจ้งคนหลวงระดมคน ตึงหมู่บ้าน ช่วยกันเสาะหา น้ำปัดไป15 กิโลบอกนะ น้ำปัดไป15 กิโลไปป่าก่อไม่บงบุระ เกิ้งก่อไม่บงบุระศพเปิด จะมาเขาปากันไปตู้เจ้าก็ไปได้นี่เขามานี่เขาก็มาสวดเขาเปิดเลย ก็ต้องคิดอย่างนั้น มาถึงป๊บก็เอาปจานไหว้พระฮับศีลสวดมาติกาสวดอภิธรรมเพื่อเปิดสวดมาได้มาได้ ไปปอก็เรียอะไรเงินทุเจ้าเขาที่ไปน่ะ หอมเปิ้นแห่ง เนี่ย ญาติโยมถ้าเขาช่วยกันสามัคคีมันเกิดจะอี ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ยิ่งศรัทธาญาติโยมครับทั้งหลายเขาหูหันเหตุก็ททท ไม่ใช่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ ทำทันทีททท แน่ แล้วก็ ทำทันทีไม่ต้องรอใคร พ่อหลวงกับท่านายกสั่งเนี่ย พ่อหลวงก็ต้องรอนายอำเภอสั่งทำ เอากับนั้นละนายอำเภอสั่งโลกถ้าเป็นความดีททท ทำทันทีและสามัคคีมันจะเกิด ถ้าเอาไปรอว่าเปิ้ลบ่สั่งเปิ้ลบ่บอกสามัคคีมันจะเกิดเพราะมันบ่ได้ด้วยใจ เอาท่านทั้งหลายเนาะ ที่บอกว่าเรามาวัดสามัคคีมันเกิดมันกั้มกัน นะ ถ้าเราพิจารณาพอนี่ญาติโยมทั้งหลายคนเฮานี่ ถ้าสี่อย่างนี่บอกพร้อมนะ เนี่ยอย่างบ่ได้ หนึ่ง โอกาส สอง เวลา สามศรัทธา สี่สังขาร ถ้าสี่อย่างนี่พร้อมนะเนี่ยอย่างบ่ได้ อย่างเฮามานี่เฮามาด้วยศรัทธา เฮาไปวัดไปวาเฮาจะทำมาอย่างมาทำด้วยศรัทธาถ้าเฮามีศรัทธาก็เนี่ยยังบ่ได้ บางคนมีศรัทธาแล้วเวลาบ่มีหมด ศรัทธามีขนาดอะ ใค่เยียะใค่ทำ แต่เวลาบ่มี บางคนมีทั้งศรัทธา มีทั้งเวลา อย่างหมู่จิตอาสาตี้เขาไปเวียงป่าเป้าอะ ระดมกั๋นไปทุกหน่วยงานทุกองค์กร เขามีเวลา เขามีศรัทธานะ แล้วเขามีโอกาสตี้จะทำ บางคนมีสามอย่างนี่ ศรัทธามีแล้ว เวลามีแล้ว โอกาสมีแล้ว แต่สังขารบ่เอื้อท่าน สังขารบ่เอื้อ จะมาวัด โอ้ ก็มาบ่ได้ แข้งขาบ่ดีนะ จะมาวัดก็อัตคัด ลำบาก นะ เฮาต้านตังหลายนี่ เฮาพิจารณาผ่อ เฮามีแล้ว ศรัทธาเฮาก็มี โอกาสเฮาก็มี เวลาเฮาก็ปอจะสละได้ และสังขารเฮาก็พร้อม แต่บ่าเดี่ยวนี้คนเฮานี่อ้างเวลา บ่มีเวลา คนตี้มีเวลาเนี่ยมีสามคน ถ้าบ่อยู่ในสามประเภทนี้ มันจึงมีเวลา คนตี้มีเวลาเนี่ย นึ่ง คนต๋าย มีเวลาบ่เลิก เพราะมันต๋ายไปแล้ว สอง ผีบ้า เนาะ มันมีเวลา มีเวลาอยู่ บ่ได้กึ๊ดหยังละ เพราะว่าจิตเปิ้นบ่สมประกอบ เปิ้นมีเวลาบ่เลิกบ่เติม ต้องได้เยียะได้ทำหยัง แล้วก็สาม คนตี้อยู่โฮงยา มีเวลาบ่เลอะนอนอยู่โฮงยา ก๋ายโฮงยา เวลามีนัก ถ้าหมู่เฮาบ่อยู่ในสามสถานะนี้เนี่ย นึ่ง เดี๋ยวนี้เฮาก็ยังมีชีวิตอยู่ สอง เฮาสติสตังค์เฮาก็มีอยู่ สาม เฮาก็บ่ได้นอนโฮงยา เฮาปกติ แล้วเนี่ยจะได้ถึงมีเวลาสละ อย่างป้อกำนัน อย่างป้อหลวง อย่าง สท. อย่างครูบาอาจ๋ารย์เขาเนี่ย สละ สละเท่านั้นถึงมีเวลา แต่ถ้าเฮาบ่สละเนี่ย มันจะมีข้ออ้าง ท่านทั้งหลาย ดังนั้นคือกำลังใจนะ ในการสร้างสรรค์คุณงามความดีตี้ท่านทั้งหลายทำนี้ สุดท้าย เฮาต้องขอบคุณคนตี้เปิ้นตั้งจื้อตำบลนะ ป้อมนั้นฮู้ว่าคนตั้งจื้อตำบลเป๋นใผ ฮะ ใผฮู้พ่องยกมือขึ้น คนตั้งจื้อตำบลว่าตำบลสันติสุขเนี่ย บ่มีไปเซาะมานะ เพิ่นจะมีโลบางตี้มีประวัติหมู่บ้าน ประวัติชุมชน ประวัติตำบลเนี่ย บ่ฮู้ก็ชอบไหมเนี่ย <laughs> อย่างพวกกำนันเนี่ยยังเกิดออกอยู่ว่าอำเภอดอยหล่อเกิดเมื่อใดเนี่ยยังเกิดออกเพราะว่าจุดเด่นเฮาเนาะรุ่นเฮาเฮานึกออกละ แยกจากจอมตองมาใดคนเก่าคนแก่ฮู้ด้วย แต่ถ้าแหมรุ่นถ้าถามเขานะ ถ้าเขาบ่สนใจเขาบ่ฮู้นะประมาณบ่หลวง อำเภอดอยหล่อเกิดขึ้นมาได้เกิดประเดี๋ยวนะคะ เกิดเมื่อหันเนี่ยเขาว่าเขาเกิดมาจับอย่าง เขาเกิดมาเขาก็หันในแผ่นในโพนน่ะเขาไม่ได้หันโทรศัพท์กระดูกมา เขาก็เกิดว่าเขาหันในยุคนี้ อันนั้นต้องขอบคุณคนที่เปิ้นตั้งชื่อตำบลสันติสุขนะ สันติสุขอย่าง มันสันติแล้วมันก็สุข แล้วมันจะสันติได้อย่างใดมันจะสุขได้อย่างใดถ้าเราช่วยกันถึงสองบ้าน สองอย่างสองฝ่ายภายในแล้วก็ภายนอก มันมีแต่กี่อ่านนามสกุลเนี่ยครับ คนสันติสุขนอกจากมีความสุขใจแล้วปอนะเป็นคนรวยด้วยนะ รวยน้ำใจนะการนามสกุลอะไร เงินกองท่านอยู่นะ นามสกุลเนี่ยก็ ฮะ เงินค้ำกองนี่ครับอย่างเงินนามสกุลอย่างที่แก ฮะ หน้าค้ำเต็มเฮือนหรอก ชุบบ่ชุบอ่ะรวยมันรวยอ่ะ มีฮั่นแหมคนเป็นป้อนนานอยู่ตุ้งปุยกะ ฮะ หมื่นแสนล้านอ่ะ ไปซ่อที่ไหนก็มีอ่ะ อันเนี้ยสันติสุขก็คือสันติและก็สุข เวลามีเรื่องมีราวอะไรยังเขาก็ช่วยปรึกษาหรือ อย่างที่พอระงับดับได้บ่คือมันยาวก็ดับได้ในบ้านในชุมชนในตำบล อย่างที่พอจะอู้กันได้ ถ้ามาอั้นสามัคคีมันก็เกิด ถ้าสามัคคีมันบ่เกิดมันเอา บ่ใจคอควายสระอี เอาคอควายวอแหวนสระอีมันเป็นคุยไปอย่าง คุยเข้าคุยเข้ามันขุ่น อย่างน้ำในแก้วเนี่ยลองกลนักเข้านะเข้ามันขุ่นเนี่ย แล้วก็มันก็จะมีความสุข นะญาติโยมท่านทั้งหลายอันนี้ฝากแล้วก็ให้กำลังใจ เอาละเนาะก็สมควรแก่เวลา ท่านพระครู เจ้าคณะตำบลท่านพระครูวรธรรมนาถว่าอาจารย์บรรยง มาต้องเมินเนอะ ก็ตามกติกา30 นาที พ่อมเดี๋ยวนี้ใจศรัทธาอยู่ที่ปุณณบวกว่า ยาวๆแยงพอล้อหมายตาไว้ ตุ๊กตากา ตู้เย็นมือถือกา พัดลมกา อันนี้เป็นน้ำใจของครูบาอาจารย์สังฆะมอบให้ศรัทธาญาติโยม หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์เปิ้นติดศาสนกิจที่ดอยสะเก็ด ความจริงเปิ้นจะมาเนี่ย อาตมาก็ ตอนแรกว่าจะมาเตี้ยงเกิงก็อุ่นใจจะมาตัวเปิ้น ติดรถตัวเปิ้นว่าหลวงพ่อมาฮับผมกำเนิด โอ้ข้ามีดอยสะเก็ดอยู่ แล้วญาติใหญ่อ่ะทุกไปก่อนไปเสาะรถ เตี้ยงเกิงกำลังเสาะรถเปล่านะ เขียงประทบขับมาคนเดียวก็ได้ ถ้าขับมาก็เดี๋ยว กล้องมันนักอย่าง เนาะกล้องวงจรกล้องอย่างมันลงรถเนี่ยอาจารย์มันยงเตียวลงรถมาคนเดียวเขาเอากล้องถ่ายมากไปมีเรียบร้อย ผมเดียวเป็นนักข่าวข่าวดีๆช่วยกันแชร์เอาเนี้ยกันเอาเนี้ยกันทำกัน ช่วยกันถ่ายหูถ่ายยังเอาทำคุณงามความดีช่วยกันเอาออกเอาไปตีข่าวบดีให้มันกัน น้ำดีๆไหลน้ำบดีให้มันเสี่ยงไป เอาช่วยกัน พระเจ้าไปแจกครัวบางคนว่าเป็นพระไปแจกของไม่เหมาะสม ไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยเฮ้ยใหญ่ๆ พระเจ้าเนี่ยอย่างว่าอยู่บ่ได้กินเจ้าของเจ้าบ้านบ่ได้เนี่ย เฮ้ยใหญ่ใดท่านสท เป็นพระเจ้ามันลำบากนะ ไปแจกครัวเขาก็ว่าเฮ้อบ่ใช่กิจของสงฆ์ อยู่บ่ได้ก็ว่าตุ๊เจ้าสบายอย่างตุ๊อยู่บ่ได้ไปเนี่ยอย่าง ลำบากเนาะ อ้าวกูไปกับยาวไปที่ติ๊กอาตมามาแต่งหลวงพ่อ พระครูสาธุกิจจานันท์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ก็วันนี้อนุโมทนากับครูบาอาจารย์ คณะสงฆ์ในตำบลสันติสุข อันมีท่านพระครูวรธรรมนาถเจ้าคณะตำบลเป็นต้นเป็นประธาน ท่านพระครู สุคนบุญญากรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแล้วก็พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกวัด ที่ได้เสียสละมาเป็นกำลังใจให้ศรัทธา อนุโมทนากับท่านกำนันสุวิทย์ใจพล ท่านพ่อหลวงทุกหมู่บ้านท่านนายกเทศมนตรีท่านสทผู้นำชุมชนอสม ที่มาวันนี้ที่ลืมมาได้ก็คือ โรงเรียนผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่พี่น้องศรัทธาในตำบลสันติสุขวันนี้บุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้เสียสละเวลามาก็ขอให้เป็นพระอานิสงส์กำจูดหนุนศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนจงมีแต่อายุวันนะสุขภละเหมือนกันทุกคนทุกท่านแสดงธรรมมาพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเจิญ เจริญพร ท่านกำนันสุวิทย์ ใจพล ประเคนกัณฑ์เตสน์นะครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับ ป้อหลวงทุกหมู่บ้านเด้อ ตั้งแต่หมู่ที่ 1 คือวัดป่าลานเนาะ ประเคนต้นคาเลยนะครับ ลุกไปเลย ลุกไปประเคนเลย ประเคนพระอาจารย์บรรยงหมดเลย หมู่ที่ 2 บ้านหนองเหียง หมู่ที่ 3 บ้านตุ้งปุย
จะสิ้นแล้วครับ